สวัสดีครับช่างแตกจักรพงษ์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาช่างซ่อมจักรรุ่นไหนเสร็จเนี่ยจากกระเป๋าหิ้วนะช่างก็จะไม่อธิบายหลักการทำงานของเขาเบื้องต้นให้นะครับตอนนี้มาอยู่กับ JANOME รุ่นถ้าอ่านผิดกับขออภัย HONEYBEE JANOME HONEYBEE ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของไทยนะครับ จะเป็นงานของ Make in Thailand Thailand เป็นคนผลิตนะตัวนี้นะครับ มานะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการ1นะครับ1เลยนะครับ ก็คือกรอได้ของเขาลูกค้าบอกไม่หมุนนะครับ2นะครับ เหยียบแล้วมีเสียงดัง3นะครับ ลูกค้า ต้องการที่จะไม่ใช้หลอดไฟตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหลอดไฟ 220 โวลต์ซึ่งเป็นหลอดไส้นะครับ ซึ่งมันจะมีความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ เขาไม่เอา เขาจะใช้เป็นหลอด LED ให้ช่างแปลงได้ไหมนะครับ ช่างก็ทำตามใจเขานะครับ โดยที่ช่างนะครับใช้ ไปซื้อชุดแปลงไฟมานะครับ ตัวนี้จะเป็นแปลงของไฟ LED ของงานไต้หวันนะครับ ตัวนี้นี่นะครับตัวนี้ แล้วอันนี้จะเป็นหม้อแปลงมันแต่ช่างก็จะต่อพ่วงเข้าไปข้างในนะครับ ต่อสายเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่จะให้เขาพ่วงกับตัวจักรเสร็จแล้วเนี่ย ตัว LED ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงฝาครอบตัวนี้ปิดไว้แล้ว แต่ ไม่ได้ถอดให้ดูนะครับ แต่เวลาเดี๋ยวช่างจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์นะครับ นี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ รุ่นนี้จะเป็นหนึ่งในที่ช่างแปลงนะครับอาจ JANOME รุ่นนี้อาจจะไม่เหมือนกับตัวนี้ที่ช่างแปลงไฟแล้วนะครับ พอเปิดไฟปุ๊บนะครับ LED สีขาวก็จะสว่างปิดก็จะ ดับเปิดก็จะสว่างเป็น LED นะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้ก็จะ control ไฟได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะเหยียบจักรอย่างเดียวไม่ใช้ไฟเราก็เปิดปิดตรงนี้เอานะครับ ถ้าเผื่อเราจะใช้จักรอย่างเดียว โดยไม่ใช้ LED ตอนกลางวันเราก็ปิดตรงนี้ ถ้าเราจะเปิดตลอดเราก็เปิดตรงนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้คือ ทำตามลูกค้าสั่งนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเบื้องต้นของ JANOME รุ่นนี้นะครับ ตัว JANOME รุ่นนี้จะเป็น ฮุกแบบวงเดือนนะครับ วงเดือนหมายถึงว่าฮุกครึ่งรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวใส่กระสวยของเขาจะอยู่ตรงนี้เราต้องเปิดฝาออกนะครับ กราบขออภัย อันนี้เป็นคลิปสดนะครับโอ้ลูกค้าด่าตายเลยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยไปเช็ดให้เขานะครับ แล้วก็นะครับนี่นะครับ เปิดอยู่ตรงนี้โอ้เนาะนะ <laughs> นี่นะครับ มันก็จะเป็นโรตารี่แบบวงเดือนก็คือแบบครึ่งรอบนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ นี่ กราบขออภัยที่ใช้มือเดียวในการถ่ายทำนะครับ นี่มาหก ตัวกระสวยกับตัวกระโหลกก็จะเป็นแบบนี้นะครับยาวๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ วิธีใส่กระโหลกกระสวยก็ใส่ปกตินะครับ ก็เข็มขึ้นแล้วก็ใส่กระโหลกกระสวยเข้าไปในเบ้าเลยนะครับ แล้วก็กดให้มันดังแป๊กนะครับพอเสร็จแล้วปิดนะครับร้อยด้ายข้างบนร้อยด้ายนี้ผมไม่สอนนะครับเพราะรุ่นนี้ร้อยด้ายไม่ได้ยากอะไรนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอาหมุนนะครับ แบบนึง มา ตะกุกตะกักหน่อยนะครับแต่ก็อยากสอนนะครับเราก็หมุนเอาได้นะครับ เนี่ยนะครับ ให้มันคล้องด้ายขึ้นมามือเดียวนะตอนนี้ <laughs> เนี่ยนะครับคล้องด้ายล่างขึ้นมาก่อนด้ายล่างเป็นสีส้มด้ายบนเป็นสีออกเขียวๆหน่อยนะครับมาไปข้างหลังนะครับประมาณนี้ ปิดนะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวที่ร่วงเมื่อกี้โอ้ยไม่แตกนะครับเพื่อนๆกลับขออภัยนี่เป็นคลิปสดนะ ผีผักหรือว่าไม่รู้ โอเคนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พร้อมเย็บได้เลยนะครับลายที่เย็บก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะปรับง่ายมากนะครับเพื่อนๆนี่ ลายเขาจะบอกลาย pattern ของเขาอยู่แล้วนะครับมีแทรกรางปิดหัวรางนะครับแทรกรางฝั่งขวาปิดหัวรางแล้วก็แทรกรางฝั่งซ้ายแล้วก็จะมี เนี่ยเย็บตรง แบบถี่เย็บตรงแบบกลางเย็บตรงแบบห่างซิกแซกนะครับเราก็จะมีลายให้เลือกนี่จะอยู่ตรงนี้เลื่อนลายง่ายๆเลยตัวนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ช่างปรับลายไว้ที่เดี๋ยว โอ้ยเนาะช่างแตกนี่เนาะ <laughs> นี่นะครับใช้มือเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปกลางๆเลยนี่ช่างปรับลายไว้ตรงนี้สวยมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม คุณนะ แจ๋วเลยนะครับเนี่ยใช้ลายนี้เลยนี่ อยากได้ลายอะไรเนี่ยไอ้ซิกแซกเป็นเสี้ยวพระจันทร์เนี่ยนะครับ mark เขาก็อยู่ตรงนี้นี่ mark สีส้มๆเนี่ยท่านี้ตรงนี้ก็คือได้ลายนั้นเลยนะครับง่ายๆซึ่งมันเป็นการที่อะไรที่แบบง่ายมากนะครับแต่ว่าจะที่มาทำวันนี้ก็คือ <laughs> เสร็จแล้วอยากจะมาโชว์อะไรประมาณนี้นะครับนี่ได้ลายเนี่ย เอาเลยนะ เอาเลยนะ <laughs> นะครับตีนผีลงนะครับพอตีนผีลงนะผมจะเหยียบแล้วนะครับ อันดับแรกก่อนที่ผมจะเหยียบเนี่ยผมจะชอบปักเข็มลงก่อนเพราะผมกลัวด้ายมันหลุด นะครับปักเข็มลงนะครับเราก็เหยียบเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวนี่ลายนี้นะนี่ เสียงเขาก็จะเบาลงเพราะว่าที่เสียงมันดังเพราะว่าเขาไม่ได้โดนน้ำมันนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้ดู นี่เห็นไหมเนี่ย เยอะเลย นี่ลายนี้นะครับ นี่สวยอยู่นะนี่เห็นไหมถ้าเขาไม่โดนไฟ สวยนะครับเสร็จแล้วจะลองอีกลายหนึ่งแล้วกันลายที่ผมชอบมากเวลาซ่อมจักรเล็กจะเป็นลายพวกเนี่ยคลื่นหัวใจเนี่ยนะครับเวลาเราปรับลายเนี่ย เราต้องให้เข็มมันขึ้นก่อนไม่อย่างนั้นนะเข็มมันเลื่อนไปเลื่อนมามันถ้าเข็มมันปักอะเข็มมันจะหักนะครับ นี่เอาลายนี้ นี่เลยนี่ลายนี้นะครับมาลองดูแล้วกัน เป็นจักรกระเป๋าหิ้วเล็กที่ถือว่าโอเคนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่จะเป็นลายห่างๆหน่อยนะครับ ถ้าจะเป็นลายถี่ก็จะต้อง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเป็นแบบซิกแซกแล้วกันอ่ะ นี่ซิกแซก นี่นะครับ มาซิกแซกฝั่งขวา จะสุดผ้าแล้ว นี่นะครับ นี่ก็สวยอยู่นะเนี่ย ลายนี้แหละครับที่ผมลองนะครับ ข้างล่างนะ เห็นบอกเดี๋ยวโชว์ข้างล่างหน่อย นี่เห็นไหมครับ ข้างล่างผ้าเขาก็สวยอยู่นะครับ ข้างล่างผมจะใช้สีส้ม ก็ถือว่าโอเคนะครับ จากรุ่นนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ผมไม่รู้ราคาหรอกว่าราคาเท่าไหร่ลูกค้าซื้อมาแล้วให้ผมมาซ่อมเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมซ่อมให้นะครับ นี่ลายเขาจะอยู่นี่ที่แซกเมื่อกี้ซิกแซกนะครับ สวยอยู่นะครับ ลองเป็นเส้นตรงแล้วกันก่อนปิดคลิปนะครับ เอาเข็มขึ้นก่อน เอาเป็นเส้นตรงที่เป็นเส้นตรงกลางแล้วกันนี่ อันนี้ห่าง อันนี้กลาง อันนี้ถี่ เอาห่าง เอ้ย เอากลางแล้วกันนะครับ เสียงเขาก็นิ่มอยู่นะครับ เดินลายเส้นตรงก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ ผมเปลี่ยนเข็มให้นะ นี่ไม่มีโดดเลยนะครับ นี่เปลี่ยนเข็มให้เพราะว่าเข็มที่ลูกค้าเอามามันเข็มทู่แล้วเวลาลงผ้ามันดังปุปุปุนะ เวลาเพื่อนๆอ่ะใช้จักรเล็กเนี่ย กระเป๋าหิ้วเนี่ย เวลามันลงผ้าแล้วมันดังตึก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  มันจะไม่ลงเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเข็มให้มันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเข็มปลายมันทู่แล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ลงผ้าลำบาก แล้วเวลามอเตอร์หมุนเหวี่ยงลงมา เพลาเหวี่ยงลงมาเนี่ย มันจะทำให้มันเกิดการสะดุดนะครับ มันจะไม่ smooth นะครับ เปลี่ยนเข็มแล้วก็หายนะครับเพื่อนๆ นี่แหละนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ JANOME HONEYBEE ใช่ไหมนะครับ ประมาณนั้น ก่อนปิดคลิปใครต้องการที่จะให้ช่างซ่อมจักรเล็กกระเป๋าหิ้วเนี่ย รีบส่งมานะ เดี๋ยวช่างจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ เพราะว่าเล็กกระเป๋าหิ้วเนี่ยนะครับ ช่างจะซ่อมให้เฉพาะลูกค้าในเพจเท่านั้นนะครับ ซึ่งหาช่างซ่อมไม่ได้จริงๆ ค่อยส่งมา ถ้ามีช่างซ่อมอยู่ ก็ส่งไปให้ช่างเขาซ่อม ถ้าเผื่อไม่มีใครซ่อม ก็ส่งมาที่ผมนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อน <laughs> วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ